สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับเพชรพามาดูเจ้าต้นอันนี้ครับเพื่อนๆเงินเต็มบ้านนะครับจริงๆเต็มบ้านจริงๆไม่ใช่เงินนะครับเพื่อนๆแต่เป็นต้นไม้ครับตัวนี้เนี่ยเพชรเนี่ยเอาขายไปหลายต้นแล้วนะนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเนี่ยยิ่งคือมันต้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามันสมบูรณ์เนี่ยนะครับมันจะเติบโตเร็วมากๆแล้วก็ยิ่งเราขยายมันยิ่งแตกกิ่งเยอะนะครับอ่าเพชรทั้งขายทั้งแจกอะไรไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยต้นนี้เป็นไงพอหลังจากตัดนะครับมันก็ค่อนข้างจะเป็นพุ่มแล้วก็เหมือนกับเป็นทรงพุ่มใหญ่เกินไปแล้วแล้วก็หนาแน่นมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆมาตัดแล้วก็ขยายครับเพื่อนๆนะครับตัดขยายนะครับเพชรเนี่ยขายดีอยู่นะครับเพื่อนๆเราขายไม่ต้องแพงมากนะครับเพชรเนี่ยเอาไปฝากเพื่อนที่เขาเปิดร้านขายของชำเนี่ยขายนะครับเห็นเขาบอกว่าหมดแล้วนะครับเราก็ได้โอกาสนะครับขยายใหม่แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเอาไปฝากขายต่อนะครับอ่าเพชรก็เลยชวนเพื่อนๆมานะครับอ่าผสมวัสดุปลูกแล้วก็ชำเจ้าต้นเงินเต็มบ้านกันนะครับชื่อเป็นสิริมงคลมากนะเพื่อนๆนะครับเงินไม่ค่อยมีแต่ต้นไม้เนี่ยเต็มบ้านนะครับ <laughs> จริงๆบอกว่าต้นไม้เต็มบ้านดีกว่าเงินเต็มบ้านนะนะครับโอเคทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆเรามาตัดเลยนะครับอ่าตัดชุบๆให้ขาดหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้ามันขาดหมดแล้วเนี่ยนะครับมันมันจะตายไหมไม่ตายครับพวกนี้คือแบบมันเป็นง่ายๆมากเพื่อนๆนะครับแล้วก็แข็งแรงมากเดี๋ยวพอเราจะหลังคือพวกนี้เพชรตัดมาก่อนหมดเลยนะแล้วก็ก็แตกกิ่งก้านสาขาใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวหลังจากเราตัดเนี่ยไม่กี่วันเพื่อนๆนะครับเนี่ยเหมือนกับอันนี้เพชรตัดไปเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันที่มันเป็นหน่อสองหน่อเนี่ยครับนี่ขึ้นมาประมาณ ได้ประมาณสัก สัปดาห์สองสัปดาห์นะเพราะกิ่งเนี้ยเพชรตัดให้เพื่อนไปนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาตัดต่อนะครับอ่าโอเคมาดูกันเลยวิธีการตัดของเพชรนะเพื่อนๆง่ายๆก็คือเพชรจะตัดแบบเฉียงนะครับอย่าตัดตรงๆนะถ้าตัดตรงๆเนี่ยบางทีถ้าชื้นเกินไปหรือว่าแฉะเกินไปเนี่ยต้นโคนแม่ของเขาเนี่ยนะครับอาจจะเน่าได้นะครับวิธีตัดไม้ของเพชรทุกทุกชนิดเลยเพชรจะตัดแบบเฉียงนะครับอย่างน้อยพอน้ำฝนหรือว่าน้ำที่เราลดเนี่ยนะครับมันตกลงไปเนี่ยมันก็จะได้แบบไหลลงนะครับไม่ไม่ขังอยู่ในตรงที่ว่ามันเป็นข้อแผลของมันนะเพื่อนๆนะครับโอเคมาตัดกันเลยนะครับอ่าพี่ก็จะตัดชูบเลยนะเพื่อนๆนะครับตัดให้ เกือบถึงโคน โอเค ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้โคนของมันเห็นไหมตรงนี้นะครับที่นิ้วเพชรเนี่ย อ่าแล้วก็นะครับอันนี้ต้นที่เราตัดออก อ่าอันนี้ครับ อืม อันนี้ นะครับส่วนอันนี้นะครับเพื่อนๆเพชรจะไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นแขนงที่เพิ่งออกมาแล้วนะครับก็ไว้ให้มันติดกระถางก็ได้แล้วสมมุติว่าเราจะไปเอาออกมันก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับเดี๋ยวอ่าตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยทาปูนแต่ก่อนที่จะทาปูนนะเดี๋ยวได้ทาทีเดียวนะครับเพื่อนๆเราก็มาเอาใบอันนี้ออกก่อนนะครับเอาออกไปเลยครับเพื่อนๆให้เหลือน้อยที่สุดเพราะว่าเราจะได้ป้องกันการคายน้ำของเขานะครับอันเนี้ย ตัดออกไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าโดนมือเนี่ยพาไปไปหาหมอด้วยนะ <laughs> เพื่อนๆบอกว่าเกี่ยวอะไรกันทำเองนะครับ อ่าโดนมือก็ไปหาหมอเองสิ จะใช้ให้เราพาไปทำไม นะครับตัดออกให้เหลือแล้วแต่ครับอันนี้เพชรก็แค่กะกะเอานะเพื่อนๆเนี่ยก็กะให้เหลือประมาณสัก สามสี่ ใบก็ได้ นะครับ แต่ยางพวกนี้เพื่อนๆมันคันนะครับระวังนะ ใครที่แพ้เนี่ยเนี่ยเพชรรู้สึกแบบคันมือลิบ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 เลยเนี่ย นะครับยางเขาค่อนข้างที่จะคันถ้าโดนโดยเฉพาะเนื้ออ่อนๆ ถ้าเหมือนกับเด็กเล็กๆเนี่ยโดนไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะครับต้องระวังกัน โอเคเรียบร้อยครับเพื่อนๆอันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทาปูนในทุกกิ่งเลยนะเพื่อนๆนะครับเอาปูนใสมาทาแป๊บนึง เนี่ยเพชรก็เตรียมไปแล้วนะครับอ่าก่อนอื่นทาต้นแม่ของเขาก่อนนะเพื่อนๆ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ มาทากิ่งของเขานะครับ แป๊บนึงนะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับเพื่อนๆ บางทีเพชรต้องขออภัยด้วยนะนะครับทำคนเดียวถ่ายคนเดียวอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็คงเข้าใจขั้นตอนนะครับ โอเคทีนี้หลังจากที่เราทาปูนนะครับทาปูนแดงทุกกิ่งแล้วนะครับอ่ะเราก็เอาไปพักไว้ก่อนนะเพื่อนๆอันนี้ถ้าสมมุติว่ากิ่งไหนที่มันอาจจะยาวเกินไปนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะตัดเป็นสองท่อนสามท่อนได้นะครับแต่ของเพชรเนี่ยมันพอดีเนาะไม่ได้สูงมากเพราะเพชรเนี่ยเลี้ยงให้เขารับแดดสามร้อยหกสิบองศาดังนั้นเขาก็แบบไม่ได้ต้นยืดหรือว่าไม่ได้สูงนะครับพอดีกับการเอาไปปักชำเลยนะครับอ่ะเราก็พักไว้นะครับให้ปูนเขาแห้งเนาะนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปชำเพื่อป้องกันการเน่านะครับหรือว่าพวกแผลอะไรเนี่ยมันเกิดความชื้นมันอาจจะเน่าได้นะครับแต่โดยปกติเนี่ยมันจะทนครับเพื่อนๆไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับโอเค โอเคครับเพื่อนๆนะครับเพชรขออนุญาตนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับของเพชรเนี่ยก็ไม่ได้รอให้ปูนแดงที่เราทาไว้นะครับมันแห้งนะเพื่อนๆก็ขอต่อเนื่องเลยนะครับด้วยการชำเลยก็แล้วกันนะครับเพราะบางทีเนี่ยเหมือนปกติถ้าเพชรรีบเนี่ยเพชรก็ไม่ได้รอให้ปูนแห้งนะครับอ่าบางทีแต่ส่วนมากปกติเพชรไม่ได้เจอปัญหานะครับอย่างที่บอกก็แหละนะครับก็เขาสามารถที่จะมีรากงอกแล้วก็โตเร็วได้นะครับเดี๋ยวเพชรก็ปลูกเลย โอเคครับเพื่อนๆเพชรจะทำให้ดูสักสองนะครับกิ่งนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากคิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วกันนะครับมันอันนี้เพชรที่กระถางที่เพชรเตรียมนะเพื่อนๆจะเป็นกระถางประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วครับแต่อันนี้จะเป็นห้านิ้วนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นกระถางที่พอดีนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ลูกใหญ่มากนะครับใช้ลูกแค่นี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวถ้าต้นเขานะครับโตเต็มที่รากงอกเต็มที่เนี่ยนะครับออกมาล้นกระถางแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับสำหรับอันนี้ใช้แค่ สี่ห้า นิ้วก็พอแล้วนะครับเพชรจะลองด้วยตัวกากใยมะพร้าวที่ที่เอาตัวขุยมะพร้าวออกไปแล้วเพราะเพชรใช้ไปปลูกเจ้าตัวอะไรนะโชคเก้าชั้นเมล็ดโชคเก้าชั้นนะครับเพชรก็เลยเอามาประยุกต์เสียดายถ้าทิ้งนะครับก็มาลองก้นกระถางนะครับตัวกากใยมะพร้าวเนี่ยนะครับอ่าอันนี้หรือว่าใครไม่มีก็ใช้ตัวมะพร้าวสับได้ครับเพื่อนะครับทางนี้เพื่อให้ข้างใต้เนี่ยมันเกิดความโปร่งนะครับไม่แล้วก็ระบายน้ำได้ดีและอีกอย่างหนึ่งนะครับวัสดุปลูกจะไม่ร่วงลงไปใต้กระถางนะครับอ่าอันนี้ก็ใช้สองอันพอเนาะ นะครับเราก็ใส่วัสดุปลูกเลยเพื่อนๆก็กะประมาณเอานะครับ นะก็ประมาณเท่านี้เพื่อนๆครึ่งครึ่งกระถางนะครับแล้วก็ใส่ไปเลย พยายามจัดให้อยู่ตึงกึ่งกลางนะเพื่อนๆ อีกนิดนึง รู้สึกว่าลึกเกิน นะครับอ่า ได้แล้วนะครับไม่สะดวกเลยการนั่งเนี่ยนั่งทำเนี่ยนะครับก็พอเราใส่วัสดุปลูกลงไปแล้วเพื่อนๆกดให้แน่นเลยครับเพื่อนๆนะครับไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่าจะแน่นเกินนะเพราะว่าการชำใหม่ๆเนี่ยวัสดุปลูกเนี่ยนะครับควรที่จะเกาะโคนเขาแน่นนะครับแล้วก็อันเนี้ยเนื่องจากเราใช้วัสดุที่มันมีความโปร่งไปแล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแน่นแน่นจนเกินไปนะครับมันไม่ได้เหมือนดินทั่วไปนะอันนี้วัสดุพิเศษที่เราผสมขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเหมาะกับการชำกิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะนะครับ ถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้นะครับถ้ามันโตขึ้นเนี่ยเราอยากอ่าคือตอนเนี้ยเหมือนกับเรามันยังเด็กอยู่เราอาจจะต้องใช้วัสดุที่มีความละเอียดหน่อยแต่ถ้าเราปลูกโดยทั่วไปอ่ะใช้วัสดุเดิมก็ได้แต่เพิ่มสัดส่วนของพวกมะพร้าวสับขึ้นได้ครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเหมือนกับต้นโตละจะกินอะไรใหญ่ๆได้ละ โอเคครับเพื่อนๆนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆวัสดุปลูกเนี่ยไม่จำเป็นแป๊บนึงนะครับ วัสดุปลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบฟิกเหมือนของเพชรก็ได้นะเพราะว่าพวกนี้จริงๆแล้วเขาเขาเติบโตง่ายครับเพื่อนๆนะครับเขาเติบโตเติบโตง่ายเป็นง่ายนะครับอาจจะใช้วัสดุที่ไม่ต้องยุ่งยากแบบนี้ก็ได้นะแต่นี้ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเป็นมือใหม่หรือว่าไม่เคยปลูกเนี่ยใช้ตามของเพชรก่อนแล้วก็พอเก่งแล้วก็ค่อย adapt นะครับพัฒนากันได้เนาะนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสองต้นนะครับอ่าทำให้ดูสองต้นนะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเพชรค่อยปลูกต่อนะครับค่อยปลูกตอนเย็นก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาไปไว้ตามใต้ร่มไม้นะครับเพื่ออ่าเป็นการเขาเรียกอะไรคล้ายๆกับอนุบาลเขาก่อนเพราะเขาแข็งแรงแล้วนะครับมีรากงอกแล้วค่อยเอามารับแสงนะครับแต่พวกนี้ต้องระวังเขาอยู่ในแสงรำไรนะเพื่อนๆเขาไม่สามารถที่จะอยู่ในแสงรับแสงแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนไม้อื่นนะเพราะว่าพวกนี้ถือว่าเป็นไม้ในร่มนะครับเขาก็จะ เกิดพุ่มแตกกอนะครับสวยงามนะครับประดับบ้านหรือว่าเราทำเป็นการค้าขายก็ได้ครับแล้วแต่นะครับไม่ต้องห่วงนะอันนี้อาจจะดูไม่สวยก่อนเดี๋ยวให้เขาเพราะเราเนี่ยต้องตัดใบเพื่อลดการคายน้ำครับหลังจากนี้เดี๋ยวพอเขาแข็งแรงเขาก็จะมีใบงอกออกมาสวยงามแต่กิ่งก้านสาขาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพชรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับอ่าได้บ้างพอสมควรเนาะนะครับอ่ายังไงถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์กดฝากอ่ากดติดตามนะครับฝากกดติดตาม <laughs> subscribe ด้วยนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็สำหรับคลิปหน้าเพชรจะทำอะไรเพื่อนๆดูนะครับต่อไปเนี่ยฝากติดตามรับชมด้วยครับคลิปนี้เพชรขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ